ทำไมถึงต้องประมูล สามG สองจุดหนึ่ง GHz จากความต้องการใช้งานโทรศัพท์มือถือที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้คุณภาพสัญญาณลดลง เนื่องจากคลื่นความถี่ในปัจจุบันไม่พอใช้งานตามที่กฎหมายกำหนด กสทช จึงได้จัดให้มีการประมูลคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง GHz ขึ้น โดยนำคลื่นจำนวน สี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ มาแบ่งเป็น เก้า ช่วง ช่วงละ ห้า เมกะเฮิรตซ์ เพื่อให้รายเล็กเข้าร่วมประมูลได้ โดยแต่ละรายประมูลได้สูงสุด สาม ช่วงสัญญาณ หรือ สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเพียงพอให้บริการทั่วทั้งประเทศ โดยมีราคาตั้งต้น ห้า เมกะเฮิรตซ์ ที่ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งไม่สูงหรือต่ำเกินไป และไม่ส่งผลต่อการสร้างโครงข่ายในอนาคต ผู้เสนอราคาสูงสุดจะได้สิทธิ์ในการเลือกช่วงสัญญาณความถี่ที่ดีที่สุดก่อน จึงทำให้เกิดการแข่งขัน โปร่งใส และเป็นธรรม สามารถนำคลื่นความถี่ที่ว่างอยู่มารับใช้ประชาชน และนำรายได้ส่งเข้ารัฐเพื่อการพัฒนาประเทศ ถึงเวลา สามG 16 ตุลาคมนี้ วันประมูลคลื่นความถี่ครั้งแรกของประเทศไทย